สวัสดีค่ะ ชาวihereและชาวแอบอร่อยนะคะ วันนี้เนี่ยป้อพาคุณผู้ชมมาชิมร้านใหม่ๆ ที่กำลังฮอตมากๆณตอนนี้นะคะ ชื่อร้านว่า Fat Beagle ค่ะ อยู่ในซอยสุขุมวิท สามสิบสาม นะคะ เข้าจากหน้าปากซอยด้านสุขุมวิทเนี่ยเข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะ แล้วร้านเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวตามป้อเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่าตอนนี้ป้าก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ เจ้าของร้านของเรานี่เลยค่ะ คุณแหนม
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้เนี่ยชื่อว่า Fat Beagle ทำไมเหรอคะ
ใช่ค่ะก็เป็นเอ่อที่บ้านเลี้ยงหมาบีเกิลนะคะที่แบบว่าถ้าคนที่เลี้ยงบีเกิลก็จะทราบว่าเป็นหมาที่ตะกละมากคือทำทุกอย่างเพื่อที่เพื่อของกินนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่บ้านก็ค่อนข้างอ้วนมากด้วยก็เลยเห็นว่าเออมันน่ารักดีแบบ
ค่ะ ค่ะ
กินเก่งอะไรเงี้ยก็เลยเอามาเป็นโลโก้ร้านค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้เนื่องจากว่าร้านเนี่ยเป็นชื่อพันธุ์น้องหมาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนมีน้องหมาจะพามาด้วยได้ไหมคะ
ทำมาได้นะคะเราจะมีโซนทางด้านนอกที่จะให้ให้น้องหมามากับเจ้าของได้มานั่งเล่นได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อโอเค
ก็มีคนพามาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อโอเคอย่างนี้ก็สามารถแบบนัดเพื่อนอะไรมา
มาได้
ทานขนมไปให้น้องหมาแบบว่าเล่นกันไปอะไรอย่างนี้พอมาเปิดร้านนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างแตกต่างกับงานประจำอะไรขนาดไหน
ได้ค่ะได้ เหนื่อยกว่าเยอะมากค่ะ คืองานประจำที่เก่าก็คือเราทำงานแปดโมงถึงสี่โมงครึ่งเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวเล่นทำอะไรได้
ค่ะ ค่ะ
แต่คือทำร้านนี่มันยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะเหนื่อยมากเพราะเราทำคนเดียวเราเฝ้าร้านด้วยแล้วก็ล้างจานทุกอย่างกลับบ้านไปทำขนมถึงดึกดื่นทุกวันค่ะ
ค่ะ โห ห้าวันนี้คืออยู่กับการทำขนมล้วนๆคนเดียวทำหมดทุกอย่างทุ่มเทมากๆแล้วน่าจะต้องรักการทำขนมจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับร้านนี้นะคะป้อ highly recommend มากๆว่าควรจะต้องไปตาม Instagram ของ Fat Beagle Cafe นะคะถ้าคุณแหนมจะเปิดร้านช้าหรือว่าจะปิดก่อนเวลาหาดูได้ตาม Instagram แล้วค่อนข้างจะล่วงหน้าใช่ไหมคะหรือว่าแม้กระทั่งวันนี้ทำขนมอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าคุณแหนมก็จะอัปเดตใน Instagram ให้ยั่วยวนน้ำลายของคนที่จะมาทานแล้วก็อยากจะแบบพุ่งมาที่ร้านนะบัดนาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณแหนมจะบอกเมนูทุกวันเลยไหมคะว่าแบบวันนี้จะมีขนมอะไรบ้าง
ค่ะทุกวันเพราะว่าเราจะทำอยู่ประมาณวันละเจ็ดถึงแปดเมนูก็จะหมุนเวียนกันไปอย่างเช่น cheese cake ก็อาจจะไม่ได้ซ้ำทุกวันบราวนี่มีต่างแบบนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
จะอัพตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนร้านเปิดลูกค้าจะได้ทราบว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อแล้วถ้าสมมุติเกิดว่าไม่สามารถที่จะแบบมาได้ตอนนี้ แต่ว่าอยากจะทานมากๆ สามารถโทรมาที่ร้านแล้วแบบว่าแบบให้ช่วยเก็บขนมไว้ให้แล้วส่งคนมารับได้ใช่ไหมคะ
ได้ ได้เลยค่ะลูกค้าส่วนมากก็คือจะโทรมาจองก่อนเพราะว่าเหมือนกับบางเมนูที่เขาทราบว่ามันจะหมดเร็วอย่างเงี้ยค่ะก็จะโทรมาจองกันตั้งแต่เช้า
อ๋อ ค่ะ ไปชิมขนมกันดีกว่าค่ะ เพราะตอนนี้ป้อหิวมาก อยากชิมเมื่อกี้เห็นแล้วยืนเกาะตู้แล้วก็แบบแทบจะน้ำลายยืดออกมาแล้วค่ะ เพราะว่าน่าทานมากๆ เดี๋ยวป้อจะเลือกบางอย่างมาชิมกัน อันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็น
อันติ
signature ของทางร้านนะคะ อันตี้ต้อบราวนี่ค่ะ ก็จะเป็นขนมบราวนี่ที่คุณแหนมเนี่ยได้ไปขอสูตรท่านป้ามาค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะที่ป้อเลือกก็คือ Banana Nutella Cream Cheese Muffin นะคะ คุณแหนมบอกว่าเป็นคนชอบทาน cheese แบบครีมชีสมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เลือกอะไรที่มันไม่มีครีมชีสเนี่ยคงผิดละค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีตัวนี้ ส่วนอย่างที่สามเนี่ยนะคะ ก็เป็นอันที่คุณแหนมบอกว่าตอนนี้ฮอตฮิตแล้วคนชอบเยอะจริงๆ cake มะพร้าวที่นี่เนี่ยจะอร่อยล้ำขนาดไหนค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ป้อจะเลือกค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ชิมแล้วนะ นี่เลยค่ะ ป้อจะไป cake มะพร้าวก่อนเลย แต่ขอบอกว่าน่าทานจริงๆค่ะ ไส้มะพร้าวที่อยู่ตรงกลางเนี่ย โอ้โห แทบจะทะลักออกมาเลย แถมดูเป็นมะพร้าวที่อ่อนมากด้วยค่ะ โห คุณผู้ชมค่ะ cake นุ่มมากๆ ครีมข้างหน้าก็ไม่ได้หนักมากนะคะ อืม ทั้ง cake ทั้งครีมเนี่ย ขอบอกว่าละลายในปากเลยค่ะ นุ่มมาก เนียนมาก แล้วก็ตัดกับความกรุบกรอบของมะพร้าวตรงกลางนิดๆ แล้วแบบมันเย็นๆ
นิดๆนิ่มๆค่ะนิ่มๆ
เหมือนแบบ ใช่ใช่
เพราะว่าอย่างอื่นจะหนักหมดค่ะที่ร้านมีมีอันนี้อันเดียวที่
อ่าอ๋อโอเค รับรองว่าตักไปเรื่อยๆ เนี่ยสามารถหมดชิ้นได้โดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อตัวที่สองนะคะ เป็นครีมชีส banana Nutella
muffin ค่ะ
muffin นะคะ เอ๊ะป้อเรียงถูกหรือเปล่า แต่ว่าโอเคเป็น combination สามอย่างที่อยู่ใน muffin ตัวนี้ค่ะ ดูดีมากๆค่ะคุณผู้ชม ถ้าบอกว่าใครที่ชอบครีมชีสนะคะ แนะนำตัวนี้ด้วยเลยเพราะว่าเนี่ยค่ะ ครีมชีสแบบสุดยอดจัดเต็มค่ะ ซึ่งจริงๆป้อก็เป็นคนชอบทานนาเทลล่าอยู่แล้วป้อว่าต้องเด็ดแน่ๆเลย เอ๊ะคุณแหนมชอบนาเทลล่าด้วยปะคะ
ชอบค่ะ cheese cake ก็มีค่ะ
<laughs> โอเค
บราวนี่ก็เคยทำค่ะ
อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบนูเทลล่าเนี่ย มาร้านนี้เลยค่ะ นิดนึงขอบอกว่ากลิ่นกล้วยหอมมากๆค่ะ โหได้ทั้งน่าจะได้สัมผัสรสชาติที่ดีแล้วกลิ่นยังหอมอีกด้วยอ่าคำนี้คำแรกนะคะจะมีแต่ครีมชีสยังไม่มีนูเทลล่าขอชิมก่อนคำแรก อืม ขอแบบ enjoy moment ก่อนนะคะ อืม cake แบบนุ่มกำลังดีไม่ได้แบบนุ่มจนเละหรือแบบแข็งอะไรไปแม้แต่นิดนึงคือแบบ อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆ ไม่ผิดหวังแล้วก็ไม่รู้สึกแปลกใจกับการที่แบบว่าใครๆก็พูดถึงบอกว่าขนมร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็ไม่แปลกใจแล้วค่ะที่คุณแหนมจะแบบขาย cake หมดก่อนเวลาร้านปิดจริงๆ เพราะว่ามันอร่อยอย่างนี้นี่เองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมสามารถทานคนเดียวทั้งชิ้นได้ <laughs> สำหรับคำสุดท้ายที่ป้อทานเข้าไปเมื่อกี้นะคะ มีทั้งครีม cheese มีทั้งเนื้อ cake มีทั้ง นูเทลล่า คุณผู้ชมคะเป็นความลงตัวที่จริงๆแล้วป้อไม่เคยทานแบบที่แบบมีครีม cheese มีเนื้อ cake และมีนูเทลล่ามาก่อนคือ ถ้าเป็นแบบ cake ที่เป็นนูเทลล่าก็เป็นนูเทลล่าไปเลย แปลกใจค่ะว่าเป็น combination ที่แบบอร่อยมาก ใช่ work มากค่ะ แล้วแบบความหอมของกล้วยแบบผสมกับครีม cheese คือแบบลงตัวมากๆโหคุณแหนมค่ะ สุดยอดมากๆประทับใจเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึง cake ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นบราวนี่ป้าต้อ เป็นสูตรที่คุณแหนมไปขอมาจากท่านป้าต้อนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เมื่อกี้คุณแหนมได้อธิบายป้อนิดๆว่าบราวนี่แบบนี้คือจะเป็นตัวที่มันหนึบๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าถ้าอยากให้มันหนึบขึ้นกว่านี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
แช่ตู้เย็นเลยค่ะถ้าเกิดแช่ตู้เย็นปุ๊บมันจะแบบ
ค่ะ
chewy มากสำหรับคนที่ชอบแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ชอบแบบนิ่มหน่อยก็อุณหภูมิห้องหรือเอาไปอุ่นเป็นบราวนี่อุ่นทานกับไอติมก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค แล้วพอเอาไปแช่ตู้เย็นปุ๊บก็คือเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ทานเลย
ทานเลยใช่ค่ะ
อ๋อก็จะเป็นแบบหนึบๆนิดนึงส่วนตรงหน้าก็จะแบบมีความกรอบๆนิดนึงใช่ไหม
ใช่ หน้าแตกใช่ค่ะ
อืม texture หนึบอย่างที่คุณแหนมบอกจริงๆค่ะแบบหนึบอ่ะแบบ
ใช่ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่ชอบบราวนี่แนวนี้มากๆ ซึ่งจริงๆแล้วแอบหาทานยากนิดนึงนะ ในความรู้สึกป้อส่วนใหญ่จะเป็นแบบนิ่มๆร่วนๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่คือมันจะเป็นแบบ cake ไปเลยหรือไม่ก็เป็นแบบ fudge ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยมันก็กำลังแบบกำลังพอดี
ค่ะ มันแอบยากนะคะที่จะทำออกมาให้หนึบขนาดนี้
มันยากค่ะ ใช่
แม้กระทั่งจังหวะที่อบความไฟ
ใช่ความร้อนทุกอย่างใช่ค่ะ
ความใช่ไหมคะเพราะว่าแบบทำยากอะเพราะว่าบราวนี่คือบราวนี่ถามว่าทำง่ายไหมทำง่ายแต่ทำแต่ทำให้อร่อย
ดูเหมือนจะง่ายทำให้อร่อยยาก
ยากมากๆค่ะ โอเค ขอชิมอีกคำนะคะ อืม อืม อร่อยมากค่ะ
แล้วก็ถ้าพี่ป้อชอบแบบครีม cheese ถ้าเป็นคนรัก cheese นะคะเราก็จะมีเป็นบราวนี่แบบเดียวกันแล้วก็ตัวข้างหน้ามันจะเป็นครีม cheese อยู่ด้วยเพิ่มความมัน
อืม แล้วโดยปกติเนี่ย วันเสาร์กับวันอาทิตย์จะเป็นวันที่แบบขายขนมหมดก่อนเวลาเป็นแบบเรื่องปกติไหมคะ
ใช่ค่ะก็อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ที่อาจจะขนมอาจจะอยู่ไม่ถึงหกโมงครึ่ง
ยังไงอย่าลืมร้านนี้นะคะ Fat Beagle สุขุมวิทซอย สามสิบสาม ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมโทรมาถามขนมหรือตาม Instagram ด้วยนะคะ คลิปหน้าป้อจะไปอร่อยที่ไหน แล้วป้อจะมีคนพิเศษมาให้ป้อคุยด้วยอีกหรือเปล่านะคะ ตามดูกันว่าคลิปหน้าจะไปอร่อยที่ไหนค่ะ ขอบคุณคุณแหนมมากนะคะสำหรับวันนี้ที่อุตส่าห์สละเวลา
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วก็ให้มาเยี่ยมที่ร้านจนทำให้ป้อเนี่ยได้มาถึงร้านนี้ได้ชิมขนมอร่อยๆที่มีแต่คนพูดถึง ถึงแล้วค่ะวันนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ